ลุ้น ยี่สิบห้า Team of the Season นะครับ ซึ่งจะเป็น Limited ภายในเดือนนี้ละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ลั่นทีเว้ย ลั่นลั่นทีเว้ย ไอ้ต้า เอาตัวไหนๆก็ไหนๆแล้ว กูหวังตัวแพงไปเลยน้อง ไปครับ อุ้ยลุ้น ที เอส ที เอส เนทไอเนท ที เอส น้อง โอเค ไป นะครับ หวังว่าจะได้ดีๆแล้วกัน นะครับสาสาธุเก้าเก้าขอ M อืมรอชมจัดไปพี่ก็อยากให้ได้ M เหมือนกัน นะครับ The last one นี่ พอเราอันนี้ปุ๊บ พอเราอันนี้ปุ๊บ เราก็เลือกเลยเอากล่องไหนใช่ไหมอันนี้เราจะเอากล่องสามพันขอให้ได้ ที เอส เถอะไม่ก็เงิน M อ่ะ เอาแค่นี้ไม่อยากได้อันนี้เลย นะครับ ขอร้องเพื่อน อัพเลย ขอร้องทำดีๆเว้ย อันนี้ไม่ใช่นี่ อ่ะ กล่องนี้นะครับ กล่องฟ้านะ กล่องสามเทาเท่ากับกล่องฟ้า เออ ได้ได้ไม่ ที เอส ก็ M นะ top ร้อยไม่ก็ M อ่ะครับ เอาตัวมันลิด มามามาลุ้นหน่อย ลุ้นหน่อยครับ ไปเลยจะเสียเวลา เงิน M เงิน M เงิน M โอ้โห ไม่ได้ top ร้อยว่ะ ไม่ได้ top ร้อยนี่ลุ้นโคตรเหนื่อยเลยอ่ะร้อยสิบสามบวกอ๋อไม่อยากได้ top ร้อยอ่ะ ถ้าเกิดจะเป็นการ์ดอยากได้ top ร้อยมากกว่า ตามนี้นะครับ แล้วเราก็ได้ลุ้น ที เอส หนึ่งใบ อันนี้คือกัดจากกล่องนะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้พี่เปิดมั่วซั่วไปนะครับ แล้วถึงเวลาครับ ถึงเวลาของความร่ำรวยนะใครมีสูตรไหมฮะ ก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความนะครับ ก่อนเราไปหลับไปนอนกันนะครับ เที่ยงคืนครึ่ง กดกดเมาส์หายเหรอ กดเมาส์หายแล้วมันจะมาเหรอ ต้องเชื่อป่ะ เชื่อมันด้วยมะร้อยสิบสามครับ ลุ้น จี อาร์ ยู ครับ ลุ้น ยี่สิบห้า เอช อาร์ ลุ้น บี ดี โอ ลุ้น บี แอล ดี และลุ้น ยี่สิบห้า Team of the Season นะครับ ซึ่งจะเป็น Limited ภายในเดือนนี้ละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลั่นทีเว้ย ลั่นลั่นทีเว้ย ไอ้ต้า เอาตัวไหนๆก็ไหนๆแล้ว กูหวังตัวแพงไปเลยน้อง ไปครับ อุ้ยลุ้น ที เอส ที เอส เนทไอเนท ที เอส น้อง เอาแล้วไง ทีนี้อยู่ที่ อุ้ย อยู่ที่ อันนี้แล้ว คือพี่ทำทำเต็มที่แล้วว่ะ คือพี่ทำเต็มที่แล้ว ที เอส แล้ว แต่ว่าดีไม่ดีไม่รู้แล้วล่ะโอ้ถ้าเป็น top ร้อยเราได้ลั่นแน่ เข้าใจป่ะ ถ้าเป็น top ร้อยเราได้ ที เอส เราเราได้แพงแน่ แต่ว่าพอเป็นอย่างนี้ก็ต้องลุ้นหน่อย ดูอะไรก่อนดีวะ อุ้ยรองเท้า Adidas ว่ะ ครับ
สุดยอดมากครับป้ารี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 
เออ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 ปาลีอะไรวะนะครับ แต่ว่าอันนี้มันรองเท้าสีเหลืองๆว่ะ ตัวอะไรอ่ะ ขอดูไอ้นี่หน่อยได้ปะ เงินมันอยู่ฝั่งไหนวะ ขอดูพลังกายภาพอะไรอย่างงี้หน่อยดิ ทีมอะไรวะ โอ้ทีม โอ้ทีมเฟยนูด พี เอส วี มีใคร โอ้ จบ เห็นพอเห็นธงแล้วพี่รู้เลยจบเลย เปิดเลยนะ โอเคนะ แต่อันนี้พี่เปิดก่อนเลย ร้อนเลยนี้ชิมลางก่อนเลยป่ะ ชิมลางไปก่อนเลยครับ น้องรักไปก่อนเลยครับ กล่องจับโชคไม่รู้จับอะไร โชคไหนโอ้ เฮีย อะไรอ่ะ แล้วบวกแปดไปไหนเมื่อกี้เห็นมันบอกมันบอกเรา ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ น่ะไหนอ่ะ รั่วเลยครับรั่วเลย อ่าเอานี้แล้วกันเอางี้แล้วกัน คืออะไรอ่ะเออ คืออะไรอ่ะ ขอดีๆเพื่อน นุนเดียสเพื่อน โอเคเออ ไม่ค่อยดีดิไม่ใช่ top ร้อยอันเนี้ย อันนี้ไม่ค่อยดีป่ะแต่ก็ได้ลุ้นเดียสอ่ะโอ้โหนี้ไม่ค่อยดีว่ะ โอ เคครับทุกคนครับมาอยู่กันกับ เดิมครับแต่รอบนี้เป็นอีกโอ้โหวันนี้เราเปิดหลาย ไอ ดี แล้วก็ได้หลายใบมากเลยนะ คือตอนตอนนี้ตั้งแต่เปิดมายังไม่เห็นเงิน M เลยทุกคน คิดดูดิ เชื่อผมว่าปอปาปัปเป้นี่เรารูปถ้วยเลยโอเคป่ะ นี่นี่นี่ทุกคนไม้บังป่ะพี่เอาไว้ตรงถ้วยเลย ให้มันรู้ไปเลยว่าเราอ่ะจะเป็นแชมเปี้ยนลีก คนที่เคยได้แชมเปี้ยนลีกไปแล้วมีใครบ้างลองคิดดูครับ บัปเป้เคยได้ยัง เอ้ยบัปเป้ยังว่ะถูกต้องที่สุด เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเราจะเปิดโมซาลา โมซาลา running down the wing ซาลา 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 โมซาลาโมซาลา running down the wing โอ้ย Holy shit bro What the man มาครับ ไอ ดี ต่อไปครับอันนี้ลองกับ กล่อง หนึ่งพัน กันบ้างนะครับเผื่อใครมีงบประมาณที่ในราคาที่เอ่อหนึ่งใบเทาเนี่ย จะได้ตัวอะไรจะได้ดีไหมนะครับซึ่งได้ลุ้นนะเอา top สามร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็มีเงิน M จริงๆได้เงิน M นี่น่าจะคุ้มสุดนะฮะแพลตินัม ไปเลยครับ ลุ้นเอาครับ ไม่ลุ้น ที เอส ใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องการคำปลอบใจใดๆทั้งสิ้นอ๋อ นี่นี่ นี่โดอ้วนท่านี้ โดอ้วนมา ตาอ้วนเจอตาอ้วนตาอ้วน บี ดี โอ อ่ะขอฝากไว้กับ เบอร์เจ็ดตัวนี้ด้วยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดหรือว่าไม่ก็เป็นเจ้าอ้วนนะครับหรือถ้าจะเป็น พี ไอ เอ็ม ก็ขอเป็นโดเดดินโยกาก้านะครับ โอเคนะตามนี้นะทุกคน นะและนี่คือแพ็ค Final Countdown ในราคาหนึ่งเท่าและจัดไปครับคริสเตียโนโรนัลโด เฮ้ยทำไมมันเงียบกันน่ะน้อง เฮ้ยตัวอะไรวะน้อง โตมาโตมาชิกุลู จะหลุดจะหลุดจะหลุด จะหลุดจะหลุดจะหลุด เบนจาแมงปาวา มามามานะครับเสริมด้วยเมื่อกี้เปิดแพ็ค หนึ่งเพาแล้วไม่พอมาเอาแพ็คนี้อีกสองเพา นะครับ แต่พี่เสียดายอยู่นะ ทำไมเมื่อกี้เองไม่เอาแพ็คสามเพาไปเลยวะ อ่ะน้องชาย เออแพ็คสามเพาเลยก็ได้ลุ้นไปเลยเผื่อได้ ที เอส top ร้อย โอเคได้มาสองใบลุ้นอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้ร้อยแปด ร้อยแปดร้อยแปดต้อง ที เอส ต้องออกลองให้รู้ไงพี่โอเคจัดไปดิมาพร้อมยังเอามาขอคนละหนึ่งไลค์ครับน้องชายลุยกันต่อครับลุ้น ที เอส กันต่อครับว่า แพ็กเกจประจำเดือนเนี่ยนะครับเองจะมีของดีๆหลงเหลืออยู่หรือเปล่า ไปแรกเปิดไปเลยอย่าไปซีเรียสครับเอา ที เอส ออกมาก่อน โอ้ จี อาร์ ยู อะโดปะ โอ้โหประเทศ เนี่ยไอ้แพ็คประจำเดือนเนี่ยแม่งชอบเป็นอย่างเงี้ยที่พี่บอก นะครับมันชอบเป็นอย่างเงี้ยแหละ อ่า อ่ะใบนี้ไม่เป็นไรครับรอดูซาร่าอยู่ไหนอะซาร่าอยู่ไหนอะซาร่าอยู่นี่ กดให้ไวตาตาไวสุดไอ้ตาไวสุดไอ้ตาไวสุดถือดิมถือดิมตีต้อนรับครับ ที โอ ที เอส โอ้ เองอย่าไปลองอะไรแบบนี้นะวันหลังนะเองเอาเอาเอาอันแพงสุดเชื่อพี่ นะครับเองอย่ามาลองให้อย่างนี้เลยว่ะเสียหลักเลยกู รั่วเลย ตัวไม่ถึงพันเอ็ม